สวัสดีครับพบกับผมปรีชาอีกเช่นเคยครับในรายการครัวริมสระวันนี้ครับเรามีเมนูเด็ดครับเป็นกับแกล้มก็ได้ครับกินเล่นก็ได้กินกับข้าวก็ดีครับเมนูที่ทำไม่ยากเท่าไหร่ครับกุ้งผัดพริกเกลือขมิ้นครับพริกเราใช้นะครับ แดงจินดาแล้วก็มีสีเขียวด้วยมีขมิ้นครับขาดไม่ได้ครับเป็นกระเทียมนะครับตัวนี้เจียวมาแล้วครับ แล้วก็ใช้กระเทียมเป็นกระเทียมกลีบเล็กครับก่อนที่เราจะไปหมักกุ้งเรามาดูนะครับ เครื่องปรุงนิดนึงครับ ก็ ขาดไม่ได้ครับเกลือ นะครับผมใส่ ผงปรุงรสรสดีด้วยครับมีกระเทียมเม็ด นะมี น้ำตาลด้วยครับมีชูรสด้วยมีซอสหอยนางรมครับน้ำมันพืชขาดไม่ได้มีซีอิ๊วขาวครบเซตครับเดี๋ยวเรามาหมักกุ้งกันเลยครับกุ้งที่เราใช้เป็นกุ้งที่สวยมากครับเราผ่าหลังเอาขี้มันออกเรียบร้อยครับสวยงามล้างสะอาดนะครับ เอาเปลือกออกแต่ว่าหัวเราไม่ออกครับใส่หมวกกันน็อกไว้นะแล้วก็หางยังไม่ออกครับเพื่อความสวยงามเป็นกุ้งที่สวยงามมากครับบางคนเขาอาจจะเอากุ้งที่แบบไม่ต้องปอกเปลือกครับ ผมว่ามันกินยากไปนะอันนี้จะกินง่ายหน่อยแล้วก็ เวลาหมักครับผมจะใส่เฉพาะเกลือแล้วก็ขมิ้นครับ ประมาณนี้ครับละเอียดประมาณนี้ ก็ใส่ลงไปครับกุ้งจะได้เหลืองครับแล้วก็หอมขมิ้นด้วยแล้วก็ นะครับช่วงโควิดนี้นะครับขมิ้นกระชายอะไรต่างๆก็มีประโยชน์ครับ สวยงามแน่นอน ส่วนนี้ก็จะหมักเกลือลงไปก่อนครับ มากน้อยตามต้องการครับไม่ต้องมากไม่ต้องเยอะมากครับประมาณนี้แหละนะครับ เดี๋ยวเราคลุกให้เข้ากันครับจะได้สีเหลืองสวยงามครับตัวนี้ เวลาทอดออกมาแล้วจะได้นะครับสวยงามนะครับ เดี๋ยวเรา ผึ่งกุ้งให้แห้งก่อนนะครับ ผึ่งไว้แห้งแบบนี้ครับเวลาทอดจะได้ไม่กระเด็นกระดอนครับ ต่อไปเรามาหั่นพริกกันครับพริกแดงแล้วก็พริกเขียวแดงจะเยอะกว่าครับจะได้สวยงามนะครับ แล้วแต่ว่าเน้นว่าให้แดงสวยให้แดงเยอะกว่าครับ ผมจะเลือกหั่นนะครับถ้าบางคนถ้าขี้เกียจก็ไปปั่นได้แต่ว่า ต้องการเห็นนะครับ ให้มันเป็นชิ้นชิ้นแบบนี้นะครับ แล้วแต่เทคนิคครับได้เหมือนกันครับ ต่อไปเป็นพริกเขียวครับ ก็คล้ายๆกันครับหั่นคล้ายๆกันแต่น้อยกว่า ครับ ส่วนพริกไทยเม็ดเดี๋ยวเราตำนะครับแต่ว่าเรายังไม่ได้หมักครับเราจะใส่ในตอนผัดนะครับ ทีนี้ครับเป็นกระเทียมนะครับเดี๋ยวเราตำนะครับก่อนที่เราจะผัดนะครับนิดนึงคล้ายๆเจียวแหละแต่ว่าเจียวให้สดก่อนที่เราจะผัดนะครับ เดี๋ยวเราระหว่างนี้เราก็เตรียมเครื่องปรุงกันครับใส่ซอสปรุงรส น้ำตาลครับ เกลือนิดหน่อยครับเพราะเราใส่เกลือไปแล้ว อันนี้ ผงปรุงรสครับ น้ำมันหอยนิดนึงครับไม่เยอะ ซีอิ๊วขาว เดี๋ยวเรามาทอดกุ้งกันก่อนครับ ก็ใส่นะครับให้ท่วมตัวกุ้ง นะครับ ใช้เยอะหน่อยครับ โอเคน้ำมันให้เดือดนะครับเดือดเสร็จก็ลงได้เลยครับ สุกประมาณนี้พอครับเราทอดไม่เยอะทีละ 2-3 ตัวนะ ไว้ก่อนครับเดี๋ยวเราค่อยผัดอีกทีครับ นะครับสีเหลืองของขมิ้นสวยงามมากครับตัวนี้ นะเนื้อกุ้งเราสวยมาก สวยงามมากครับยกออกครับ รอบสุดท้ายลงแล้วครับแป๊บเดียวสุกครับกุ้งสุกไวมากสูตรนี้ครับรับรองครับกุ้งสวยมากไม่ใช่สวยอย่างเดียวครับหอมอร่อยครับส่วนพริกนะครับ กระเทียมเจียวพริกไทยเราใส่ทีหลังครับ สุกเรียบร้อยครับยกออกได้เลยครับ อยากกินของอร่อยต้องพิถีพิถันนิดนึงครับ แค่นี้เราก็จะได้กุ้งสวยมากครับหอมกรุ่นครับสวยงามด้วยก่อนที่เราจะผัดนะครับเจียวกระเทียมอีกรอบนึงครับก่อนที่เราจะผัดครับ หอมมากครับตัวนี้ จากนั้นเราก็จะเอานะครับ กุ้งแล้วก็ เดี๋ยวเราใส่เครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้ครับ กระเทียมเจียวพริกไทยที่บดไว้ครับแล้วก็พริกนะครับที่เราสับไว้ครับ จุดไฟอีกรอบครับ เราจะคลุกให้เร็วๆเลยนะครับเดี๋ยวจะไหม้นะครับ ยังคงความสวยงามครับสูตรนี้ครับสวยงามมากหอมนะครับกระเทียมเจียวนะครับแล้วก็ขมิ้น พริกไทยครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราตักใส่จานครับ สีสันน่าทานมากครับ กุ้งผัดพริกเกลือขมิ้นพริกไทยครับ ชื่อยาวหน่อย สูตรนี้อร่อยครับ ไม่เหมือนใคร สวยงามด้วยอร่อยด้วยครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเอาไปลองทำดูครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนครับถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมมีเมนูใหม่ๆมาอัปเดตทุกวันครับโอ้โหดูน่าทานมากเลยครับเดี๋ยวแต่งสวยๆก่อนเดี๋ยวเรายกขึ้นโต๊ะกินกับข้าวสวยร้อนๆได้เลยครับ